สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเจ้าเอเลนนะครับเพราะว่า ไอ ดี ผู้เล่นใหม่สายฟรีของผมเนี่ยมันเปิดได้นะครับผมอ่าก็คือว่าใช้ไป เก้าร้อย ruby นะแต่ว่ารอบแรกเนี่ยก็เปิดไป สามร้อย ruby นะตอนไม่เพิ่มโอกาสนะครับผมแต่ว่าพอเพิ่มโอกาสเนี่ยผมก็จัดเลยนะ เก้าร้อย ruby ก็ถือว่าได้เอเลนมานะซึ่งตัวเอกใน collabo รอบนี้เนี่ยก็เป็นเอเลนแล้วก็รีวายนะครับผมคิดว่ารีวายเนี่ยถ้า skill ของมันนะครับแบบว่า skill หนึ่งเนี่ยทะลุอมตะเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่าใช้มากเลยนะแต่ว่าเนี่ยทุกคนโอ้โหแบบว่ามันไม่ทะลุอมตะขนาดเขาแบบว่าปรับใหม่แล้วนะเขาแบบว่าจะปรับใหม่นะครับให้มันโหดขึ้นกว่าเดิมนะแต่ว่ามันเนี่ยไม่ทะลุอมตะนะทุกคนปรับทั้งเจ้าเอเลนแล้วก็เจ้ารีวายนะครับผมอ่าฮะ เดี๋ยวเราก็มาดู skill ของเจ้าเอเลนกันเลยดีกว่านะครับผมเอเลนเนี่ยให้เลือดมาค่อนข้างจะน้อยอยู่นะแบบว่าไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยทุกคนแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยก็เป็นเร็วนะแล้วก็ความเร็วในการโจมตีก็จะเป็นปกตินั่นเองส่วนไอ้นี่นะครับผมทักษะเนี่ยก็จะเป็นการ buff หน้าป้อมนะครับอ่าส่วน skill สองเนี่ยก็จะเป็นการยกเลิกอมตะแล้วก็สร้างความเสียหายทำให้ศัตรูชะงักแล้วก็สลับตำแหน่งกับศัตรูนะครับก็เรียกว่า copy เหมือนกับว่าเป็น skill ของทาโร่แล้วก็สลับตำแหน่งก็เป็นแบบว่าโกดอทนะครับผมชะงักอีกก็เหมือนกับว่าทาโร่ โกดอทแล้วก็อีกตัวเนี่ยก็จะเป็นอ่าดัสเลยนะครับผมอ่าฮะเดี๋ยวเราก็มาดูตรงนี้ดีกว่านะทุกคนความเร็วอ่าไม่ใช่สิเขาเรียกว่าระยะโจมตีนะห้าสิบนะครับถือว่าเป็นแบบว่าแท้งชั้นหน้าเลยนะถือว่าค่อนข้างจะดีเลยนะเพราะว่ายืนหน้าๆเลยนะโอเคส่วนแรกเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวใน stage หลักกันให้ดูเลยนะ แบบว่า ไอ ดี นี้เนี่ยก็ถือว่ามาได้ไกลแล้วนะผมเนี่ยก็ปั้นเจ้าติกิแล้วก็อ่าติกิมาได้เป็นร่าง hyper แล้วนะครับก็ถือว่าใช้ขนนกค่อนข้างจะเยอะอยู่นะแต่ว่าผมเนี่ยทำ พี เอ็ม พี ร้อยนะได้สามตัวแล้วนะครับก็ถือว่า อ่าเปิดหาได้ง่ายอยู่นะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเล่นแต่ด่านปกตินะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูเลยนะ จัดไปครับผมอ่าฮะเดี๋ยวเราก็จะมาดูเจ้าเอเลนนะครับก็จะเป็นการ buff หน้าป้อมนะทุกคนโอเค buff หน้าป้อม ฟึบนี่ครับผมก็กัดนิ้วนะอ่าฮะแล้วก็จะวิ่งไปนะครับผมสามวินาทีจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการฟึบ buff อีกรอบแล้วก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นไททันแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักนะครับเป็นไง แล้วก็พอมาถึงนี้ฟึบก็ฟันไปดาบไปรอบนึงแล้วก็เห็นไหม skill ก็ค่อนข้างจะถี่อยู่นะทุกคนเนี่ยเห็นไหม buff อีกแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็แปลงร่างเลยเห็นไหม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเห็นไหม skill แบบว่าค่อนข้างจะไวเลยนะ ผมชอบอยู่นะทุกคนคือแบบว่า ผมเนี่ยก็ลองดูแล้วนะคือแบบว่าถ้าทุกคนเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่นะแล้วเปิดได้ตัวนี้ตัวแรกเนี่ยผมก็แนะนำให้ปั้นได้เลยนะส่วนรีวายเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นร่าง max นะครับผมเอาแค่แบบว่าหนึ่งร้อยสี่สิบพอนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่ทะลุอมตะนั่นเองเห็นไหมพอเล่นเป็นทีมเนี่ยค่อนข้างจะโหดเลยนะ ดูทุกคนโอ้โห แบบว่าฟึบฟึบผมชอบตอนเวลามันแปลงร่างเป็นไททันนะคือแบบว่าโคตรเท่อะไลเนอร์ก็เท่นะแต่ว่าไลเนอร์เนี่ย ใช้จริงไม่ค่อยได้นะทุกคนคือแบบว่า skill เนี่ยกากเลยนะ โอ้โหมาเดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่านะ ใน พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับโอเค พี วี พี ก็เล่นสัก สองสาม ตานะอ่า ไอ ดี นี้เนี่ยก็เหมือนว่าน่าจะขึ้นเพชรได้แล้วนะ ต้องลองดูนะครับ โอเคทีมนี้ก็มีธาตุน้ำเยอะนะจัดเลยดีกว่านะครับผมโอเคไปเอเลนสลับรัวๆเลยนะ จัดไปครับผมแล้วก็มีติกิอีกโอ้โหดีอ่ะโอ้โหมาเลยมาเลย แต่ว่าฝั่งนู้นก็มีดาวินเอ้ยไม่ใช่ดาวินชีดิเขาเรียกว่าโคนี่ก๊อปปี้นะแต่ก็โดนไปนะครับผมสอยไปโอเคฟึบเดี๋ยวเราดูมันแปลงร่างนะ ฟึบแล้วก็สลับนะโอ้โหดูดิสลับไปนู่น ไกลอยู่เห็นไหมทุกคนก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเจ้าเอเลนเนี่ย แต่ถ้าเลือดมันเยอะกว่านี้นะผมว่าอือหือน่าจะแบบว่าติด top ตำนานได้นะเดี๋ยวผมไปดูนะว่าตำนานเขาใช้กันหรือเปล่าแต่ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็น role เดิมๆนะก็จะเป็นเจ้าอ่าเมลิโอดัส แล้วก็พวกอ่าตัวหนืดนะครับผมเพราะว่า combo หนืดเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ อ่าแต่ก็กด item ไปเลยครับผมไม่ต้องงกนะโอเคดูเห็นไหมถ้าทีมผมเนี่ยมี buff วิ่งอีกเนี่ยก็จะดีมากเลยนะถ้าได้ดุริยางมาเนี่ย โอเค แล้วก็ยังขาดธาตุไฟอยู่นะครับทีมนี้แต่ว่าเปิดไม่ได้รีวายนะสิก็ไม่เป็นไรนะ โอเคเห็นไหมเอเลนก็สลับไปป่วนนะครับก็คือว่าผมเนี่ยให้เจ้าเอเลนเนี่ยสลับไปแล้วก็จากนั้นเนี่ยพอตัวที่สลับมาก็จะเจอเจ้าอามานะครับผมอามาก็จะสกัดไว้ให้นะเห็นไหมก็ใช้ได้อยู่นะทีมนี้เนี่ย อ่า ก็เน้นเจอแบบว่าธาตุธาตุน้ำไว้ก่อนนะครับผมทุกคนเพราะว่าจะได้สลับรัวๆนะฝั่งนู้นก็แบบว่าโดน stun ด้วยนะโอเค เห็นไหมก็ใช้ได้เลยมา อันนี้ก็จะมีธาตุไฟหนึ่งตัวโอ้โหตัวบินผมไม่มีตัวการบินผมจะรีข้ามก่อนนะ อันนี้ก็มีตัวบินอีกแล้วโอ้โหไม่มีตัวการบินน่ะ อันนี้โอ้โหธาตุไฟธาตุน้ำเยอะแต่ว่ามีตัวบินนะผมอยากสู้กับตัวบิน โอ้โหตัวนี้ทีมนี้ก็เป็นเลเวลอ่าเลเวล L นะครับผมแต่ว่า ผมสู้ไม่ได้ไม่น่าได้นะเพราะว่ามีแบบเหมือนตัวล่ออ่ะ อันนี้ ไลเนอร์มาดิไลเนอร์เจอกับเอเลนจะเป็นยังไงวะไอ้น้องมาดิครับไลเนอร์กับเอเลนนะ ก็รู้กันอยู่อะครับไททันจู่โจมกับไททันเกาะจะเป็นยังไง มาดิไปครับผม นี่ดาวินชีอุ้ยกอบไม่ติดว่ะกอบไม่ติดเสร็จโจเสร็จโจ ไปครับผมเอเลนครับผมไหนอะไลเนอร์อยากเจอไลเนอร์ครับไลเนอร์มาดี มาโอ้โหสลับกับชิโนบุไปสลับกับนาเดโกะเป็นไงสลับรัวๆเป็นไง ใช้ได้ใช้ได้มาไลเนอร์ครับผมไลเนอร์กับเอเลนขนาดนี้ครับผมก็มาครับผมสู้ไปสู้ไปไม่มีฝ่ายฝ่ายไหนแปลงร่างไม่มีฝ่ายไหนโอ้โหเอเลนแปลงร่างไปแล้วไลเนอร์น่าจะไลเนอร์ยังอยู่ไลเนอร์ตายแล้วครับผม อ่าแต่ว่าต้องระวังเจ้าธาตุไฟไว้ดีนะอย่างเจ้าเมลิมนะครับเพราะว่าเมลิมเนี่ยก็เป็นธาตุไฟนะมาชนะทางธาตุกับเอเลนนะครับต้องระวังไว้ให้ดีนะทุกคนผมก็จะใช้เจ้าบอสเคเนี่ย อ่าสกัดมันไว้นะ โอเค ฝั่งนู้นกดอมตะนะครับผม ผมก็จะไม่กดนะ เห็นไหมทุกคนมันสลับมาถึงนาเนโกะเลยนะ โอ้โห ดูดีขนาดแบบว่าเป็นธาตุเดียวกันนะ ก็สลับรัวๆเลยนะ มาดีครับ โอ้โห สลับไปดี สลับไปดี สลับกับริมูรุนะ เนี่ยครับผม ใช้ได้ ใช้ได้ อ่า ก็ใครที่คิดจะเปิดเนี่ย ผมก็แนะนำให้เปิดเลยนะ ถ้าแบบว่ารูบี้คุณเหลือๆเนี่ย เพราะว่าดูดิ เห็นไหมการใช้งานเนี่ย ก็เหมือนแบบว่า อ่า ที่ผมเคยพูดไปนะ ก็เป็นโกดอทแล้วก็ดัต แล้วก็ทาโร่เลยนะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ดีนะ คือแบบว่าแร่น้อย แล้วก็เป็นธาตุไม้ ยืนใกล้ skill ดี โอเค นี่นะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นแบบว่าแท้งสองตัวนะ เพราะว่าเจ้าเอเลนเนี่ยก็สลับมานะครับ ฝั่งนู้นก็จะเจอกับอามาของผมนะ ที่แบบว่ายืนเท่าไหร่วะ อามาร้อย ร้อยห้าสิบปะ หรือว่าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูให้นะครับผม โอเค เห็นไหม ใช้ได้เลย แล้วก็กองหลังของผมเนี่ยก็จะสามารถแบบว่ายืน ยืนแบบว่าปล่อย damage ให้รัวๆเลยนะ เนี่ยริวของผมก็เหมือนกับว่าไทกะเลยนะ เป็นไง ไม่มีไทกะก็ใช้ริว โอเค ไม่มีโกดอทก็ใช้เอเลน โอ้โห สุดยอดครับผม จัดไปนะ โอเค เรียบร้อยแตกนะ น่าจะแตกแล้วแหละ ฟึบฟึบ โอ้โห รัวๆกันเลยอะ skill แบบว่าเอเลนดูดิ skill แบบว่าแปลงร่างเป็นไททันรัวๆ โอ้โห เรียบร้อยครับผม แตกไปเลยนะ อ่า เดี๋ยวก็ไปดูนี่เลยครับผม ไปดูว่าตำนานเนี่ยเขาแบบว่าเริ่มทดลองใช้กันหรือยังนะ อ่า ไปดูตำนานนะครับผม โดเรมอนนะ คุณโดเรมอน โอเค มีดัต ฟึบฟึบ อ่า ก็เป็นหนืดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ เขาไม่ได้เอามานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับ top สาม อ่า คุณลิต้านะ อันนี้คุณลิต้าก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้นะครับผม ฟึบฟึบ โอเค ไม่ได้ใช้นะ แล้วก็ไปดูอีกนะครับผม เผื่อแบบว่ามันติดไง แต่ว่าผมเนี่ยก็เห็นแบบว่าตัวที่ติด meta ตลอดนะ ก็น่าจะเป็นเจ้าดัตแล้วล่ะ ดัตไทกา อ่า คาริสนะครับผม แล้วก็แน่นอนขาดไม่ได้เลยนะทุกคน อามา ไอตัวนี้หนืดหนืด แล้วก็นี่ครับผม เนี่ย เจสสิก้า นี่ครับผมก็มีเอเลนด้วยนะ เขาตั้งมาเป็นทีมป้องกันนะครับผม อ่า เจม่วงเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเจ้าอามานะว่ามันยืนเท่าไหร่นะ อามาของผมเนี่ยก็ยืนระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง อ่า ก็คือเอเลนสลับมาก็เจอกับฝั่งนี้เลยครับผม เจอกับอามานะ โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัวเนี่ยที่แบบว่าใช้ได้เลยทีเดียวเลยนะครับผม เพราะว่า skill เนี่ยก็ค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็เป็นแทงธาตุไม้ด้วยนะครับผม ใครที่คิดจะเปิดเนี่ยก็เปิดได้เลยนะ โอเคครับผมทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ